สวัสดีครับ ผมบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับ ฮอดป่าหน่อไม้แล้ว มันสิมีหน่อไม้บ่ หน่อไม้ฮวกครับ เอิ้นหน่อไม้ฮวก หาไปเผากินครับ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับ แต่มันยาวแล้วครับ ไปเผา ครับ เอาไปซุปครับ ไปหมก ย่างออกมาหาเรื่อยๆ ครับ โอ้ย ส่องเบิ่งไปนำ อ๋อ ไม้ เอาไปเผาครับ เผาแล้วก็ขีดเป็นเส้น เป็นเส้นไว้ ซุปไว้ถ้าหมกครับ ยาวเบิดครับพี่น้อง เหี่ยวเบิดครับ ย่างไปเบิ่งก่อน บ่ได้มาโดนแล้วครับ เนี่ยถิ่มเบิดแล้ว กำลังเผาเลย ยุงก็หลายครับพี่น้อง อยู่ตามไฮ่ไถนาครับ หาหน่อไม้ป่าไว้เผายามฝน เผาแล้วก็ฉีด เป็นเส้น เฮ็ดถนอมไว้กินได้โดนครับ โอ้โห นี่ออกหลายเลยครับเนี่ย จบครับ เหยียบครับ เหยียบเอาหมูอ่อนๆ ครับ ไปเผา เป็นภูเป็นป่าครับ ธรรมชาติครับ ป่าหน่อไม้ ส่องเบิ่งกอนั่นกอนี่ โอ้ นี่ครับ หน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ ฝนตกดีขนาดพี่น้อง โอ้ครับ กำลังเผาเลยครับเนี่ย น้ำห้วยครับ น้ำใสสะอาดครับ เอ้ย ไปครับ หน่อไม้ หาหน่อไม้ไปนำ ส่องเบิ่งนกเบิ่งหนูเบิ่งงูไปพร้อมครับ เข้าป่าหน่อไม้ครับ อันตรายครับ เฮามีแต่เหลียวเบิ่งแต่หน่อไม้หลายกะ เกิดบ่เห็นแนวมีพิษ ไล่เข้าป่า หน่อหนึ่ง สองหน่อครับก่อน หามาเรื่อยครับ กำลังเผาเลยครับ หักเอา ก็จะได้อยู่ครับ บ่ถึงขั้นว่าบางปานใด เผาแล้วขีดเป็นเส้นเป็นเส้นครับ ขั้นตอนการขีดเดี๋ยวค่อยนำเสนอทีหลังครับ ตอนนี้มาหาอยู่ <laughs> หาอยู่ป่าหน่อไม้อยู่ครับ ให้พี่ให้น้องผู้มีโอกาสได้หาหน่อไม้ได้เบิ่ง ไปเฮ็ดงานทางไกลก็ได้เบิ่งว่าบ้านเฮา บ้านนอกเฮา บ้านนาเฮาเฮ็ดหากินจั่งซี้ล่ะครับ หากินนำโคกนำป่า หากินของธรรมชาติครับ เลาะไปนำป่า แถวนี้ป่าแล่นนี่พี่น้อง ป่าแล่น ป่า ภาษาว่าซิงครับ ป่าหน่อไม้ ไก่ป่า ส่องมันไปเรื่อยๆ ครับ ส่องเบิ่งนำกอนั้นกอนี้ นี่ก็ไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย ไม้ฮวกนี่ เวลาเฮาเผาแล้ว ใส่เข็มขีดเป็นเส้นเป็นเส้น ไว้หมกเลยพี่น้อง โอ้ คัก แซ่บ หมกนึ่งครับ หอมอะครับ อันนี้ครับ อยู่ไหนครับ จุกเขา เอาหนึ่งครับ โอ้ ทางบ้านพี่น้องมีจั่งซี้บ่เนาะ หาหน่อไม้กินคือบ่าวอั๋นบ่เนาะ ลองหาไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ สั้นลงไปเหวเลยครับเนี่ย ร่องลึก อยู่เมืองเลยเด้ครับเดี๋ยวนี้ แต่ผมแทบเป็นคนอุดร มาได้แม่บ้านทั้งพี่ ก็เลย ผมเป็นคนอำเภอบ้านดุงพุ้นนี่ครับ อยู่พี้ได้ 10 กว่าปีแล้วล่ะ มาก็เลยมาหาหน่อไม้อยู่พี้ละครับ ทางอำเภอภูหลวงครับ เอาหนึ่งครับ โอ้ งาม เอากินพี่น้อง เอาเฉพาะนี่นะครับเด้อ เบิ่ง ผมสิพาพี่น้องเบิ่ง เอาแต่ส่วนปลายมาหาหม่องมันอ่อน หม่องมันอ่อนเฮาก็ ถ้าเฮาบ่มีมีดเฮาก็เอาตีนเฮาเหยียบมัน เหยียบมันหักหม่องมันอ่อน เนี่ย ซุมเนี่ยไปเผา โอ้ งามคักหม่องนี้ครับ กำลังแตกครับ ซุมนี้ครับ ผลดีครับปีเนี้ย มีอีกบ่ ส่องมันก่อน อ๋อ หัวคุณเด้ ครับ โอ้ อีกกอหนึ่งครับ หลาย ครับ กำลังเผาเลยนี่ บ่ได้มาโดนแล้วครับ ทั้งทีครับ มาแต่ตอนมันกำลังส่ำหัวเข่านี่ กำลังพอดีเลย สูงจุดท่วมหัวแล้วครับ ลงมา ยามเห็ดปวกออกก็ออกหลายอีหลีเด้อพี่น้อง เนี่ย หลายหน่อแล้ว เดี๋ยวหน่อไม้ขึ้นไปไว้นำกันก่อน มีหลายครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ รวมกันแล้วครับ ได้หลายเติบอยู่ มันนี่สิยัดใส่ถุงปุ๋ยเด้อครับมันนี่ ลงไปบ้านแล้ว ไปเผา เพราะว่ามันคือฝนสิตกนี่ครับ ไปเอาลงไปเผาที่บ้าน เผาอยู่ป่าย่านลำบากครับ ฝนตกมา มันก็ได้ตั้งหลายเลยครับนี่ครับ นี่ฮวก ฮวกเมืองเลยครับเนี่ย ใหญ่ใหญ่ เอาไปได้หลายอย่างนะครับเนี่ยครับ แต่มันยาวก็ตัดออก ไปบ่ได้เอาไปแบกหนักไปหลาย ครับ หลายครับ ไม้ป่า ไม้ภูครับ หากิน หากินได้ครับ เวลาเผา เฮาก็เผาเอาตั้งแต่เอาส่วนนี้มาฮอดนี่ เผาจนว่าไหม้ ให้มันเกรียมมันไหม้ ครับ ออกไงครับ เสียดายครับ มาแล้วตอนพุ่นก็ โอ้ย กำลังเอาครับ มันยาวตรงหัวผม มันจะโกนใหญ่เนี่ยแล้ว ตัดออกครับ โอ้ บ้านพี่บ้านน้อง มีหน่อไม้ฮวกกินสิบ่ครับ แม่นหม่องใดบ่มีเขาเจ้าก็ปลูกหน่อไม้เลี้ยงครับ แต่นี่เฮาบ่ต้องได้ปลูก หน่อไม้ฮวกธรรมชาติ ก็สามารถหาแกงมาต้มมาเผาไว้ถ้าหมกถ้าซุปก็ได้ครับ หอมอาหารไว้กินโดนๆ ยามเกี่ยวข้าวครับ ข้ามปีไว้เลยเนาะ ได้มีลูกมีหลานเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็ส่งไป ฝากไปครับ กินหน่อไม้ส้มก็แซ่บครับ หน่อไม้ฮวกครับ หน่อไม้ส้มก็แซ่บ เป็นขาว เป็นแซ่บขนาดเลย เอามาซุปก็ได้ครับ แกงใส่ไก่ใส่ปลาก็ได้ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ฮวกครับ ต้องเป็นหน่อไม้ไผ่ครับ หน่อไม้ฮวกเฮานี่ก็เฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าต้องเอาหน่อสั้นๆ ส่ำนี้เด้ครับ หน่อตันๆ นี่มันโกนแล้วครับ ได้บ่หลาย ได้แล้วครับ ทำเผาครับ ให้ฝนตกค่ำ ไปบ้านก่อนนะพี่ ต้องไปบ้านแล้วครับบัดนี้ ไปต้องไปบ้านแล้ว โอ้ ไกลอยู่ครับ ให้ฝนตกค่ำ ฝนตก สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ เพราะว่าสิมีคลิปใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ ยังดีๆ ผมสิเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าตอนผมสิเผานี่ ผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกอยู่ครับ เพราะว่าบอกว่ากับพี่กับน้องว่าสิเผา แต่ว่าพี่น้องบ่รู้จักว่าเผาหน่อไม้เอาแบบใดแบบใด ผมก็สิให้พี่น้องได้ความรู้พร้อม วิธีการพร้อม หรือว่าบางคนเขาเจ้าก็สิฮู้จักแล้วล่ะ จากนี้ผมพุ้นล่ะ แต่ผู้เขาเจ้าบ่เคยก็มีนะครับเนาะ เผาหน่อไม้เลี้ยง เผาหน่อไม้บงไม้ไผ่ก็อันเดียวกันนะครับ เฮ็ดแบบเดียวกัน อุปกรณ์ครับ มีด ถุงพาย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำกินครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ สำหรับช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้าน ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ต้องมีเรื่องราวดีๆ ที่ผมสินำเสนอพี่น้องแน่นอนครับ ได้ความรู้ ได้ความอยากให้กิน ได้ผจญภัยพร้อมครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ